โอเคเนาะบทที่ 4 ฟังก์ชันค่าเวกเตอร์ คือบทที่ 4 เนี่ยมันต่อจากบทที่ 3 ก็ยังคงอยู่ในเรื่องของเวกเตอร์อยู่ แต่เวกเตอร์ในบทที่ 3 เนี่ยเป็นเวกเตอร์ที่เป็นตัวเลขใช่ไหม อย่างเช่นเราบอกว่า อ๋อ เส้นตรง L มี L1 มีเวกเตอร์แสดงทิศทาง A1 คือ 1 2 1 อันนี้คือตัวเลข ถูกป่ะ มีอะไรอีกระนาบ มี normal vector เท่ากับ 0 2 3 อันนี้ก็เป็นตัวเลข ทั้งหมดตรงนี้ยังเป็นตัวเลขอยู่ แต่ตอนนี้เราจะมองในมุมของการเป็นฟังก์ชัน ก็เป็นฟังก์ชันก็คือมีตัวแปรเกิดขึ้น สมมติเป็นตัวแปร t ขึ้นมา โอเคปะ ไม่มีอะไรมาก เราก็สามารถที่จะแทนจุดลงไปได้ สมมุติว่าเมื่อ t เป็น 1 ใช่ไหมเนี่ย rt คืออันนี้อยู่ในรูปฟังก์ชัน ความสัมพันธ์ระหว่าง t และตำแหน่ง x y z เมื่อ t เป็น 1 ก็แทน t เข้าไปได้จุดหนึ่ง เมื่อ t เป็น 0 ก็แทน t เข้าไปได้จุดหนึ่ง เมื่อ t เป็น 5 ก็ใส่ลงไปได้จุดหนึ่ง แล้วเราก็สามารถพลอตกราฟได้ก็จะเป็นประมาณนี้ว่าไป ตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรมาก สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำให้เป็นนั่นก็คือการหาโดเมน การหาโดเมนเนี่ยง่ายที่สุด เนื่องจากว่า rt ของเราอะขึ้นอยู่กับฟังก์ชันไหนบ้างเอ่ย ฟังก์ชันตัวแรกคือ root t ใช่ไหม ฟังก์ชันตัวที่ 2 คือ 2t บวก 1 ส่วน t ลบ 1 และฟังก์ชันตัวที่ 3 คือ e กำลัง 2t นั่นแปลว่าโดเมนของ rt ก็เกิดจากโดเมนทั้ง 3 ตัวนั้นอะมา intersect กัน ตัวที่มันร่วมกัน เราแค่ไปคิด อย่างเช่น อ๋อ root t ใช่ไหม เมื่อ t มากกว่าเท่ากับ 0 โดเมนที่ 1 อ๋อ 2t บวก 1 ส่วน t บวก 1 โดเมนคืออะไร ตัวส่วนห้ามเป็น 0 t ลบ 1 ไม่เท่ากับ 0 เพราะฉะนั้น t ไม่เท่ากับ 1 แล้วไง 2 เอ้ย e กำลัง 2t ตัวนี้ t ก็เป็นจำนวนจริง ใช่ไหม ก็จบ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าทั้ง 3 ตัวมา intersect กัน ก็คือ t ที่เป็นจำนวนจริงแหละ แต่ต้องมากกว่าเท่ากับ 0 และไม่เท่ากับ 1 แค่นี้โดเมน ไม่มีปัญหาอะไรทำได้ ถัดมาอะไรที่เราเคยทำได้เราก็จะทำได้เนาะ เราเคยบวกเวกเตอร์ได้ใช่ไหม
ได้
ฟังก์ชันก็บวกได้ บวกกันเหมือนที่เราเคยบวกเวกเตอร์ โอเคปะ บวกกันได้ลบกันได้ คูณกัน ถ้าเกิดว่าคูณกันแล้วก็เอามาคูณกัน แบบนี้ ฟึบ ไม่มีปัญหาอะไร โอเคปะ ถ้าเป็นฟังก์ชันค่าคงตัวก็เอาค่าคงตัวใส่เข้าไป กระจายทีละหลัก เคยทำได้ก็ทำได้ สเกล่า คูณเชิงสเกล่าก็คือ dot ใช่ไหม dot กันก็เอาแต่ละตำแหน่งมา dot แล้วก็บวกกัน
ดอทแล้วบวกกัน
ตำแหน่งที่ 1 มา dot ตำแหน่งที่ 2 มา dot ตำแหน่งที่ 3 มา dot
อืม
แล้วก็บวกกัน ถ้าเวกเตอร์อะ cross กันผลคูณเชิงเวกเตอร์คือ cross ถูกไหม cross กันก็ใส่อะไร i
I J
j k แถวที่
K
1 แถวที่ 2 หา det แล้วก็ตอบออกมา
I J K
เราเคยทำได้ใช่ปะ
อืม
ไม่มีปัญหาอะไรเนี่ย เขาก็จะเล่นกับเราอย่างนี้แหละ โดเมนคืออะไรล่ะโดเมนคืออะไร โดเมน rt ก็ไปดู rt คือ ln t 1ส่วน t แล้วก็ sin t ln t นี่มีอะไรมั่ง ln t คือหลัง log มากกว่า 0 ใช่ไหม t มากกว่า 0 1ส่วน t อ่ะ ตัวส่วนห้ามเป็น
ไม่เป็นศูนย์
0 มา t ไม่เป็น 0 ถ้าอีก sin t ไม่มีเนาะไปได้เรื่อยๆก็เป็นจำนวนจริง เพราะฉะนั้นโดเมนก็เลยเอาทั้ง 3 ตัวนี้มา
intersect
intersect กันก็คือได้ตัวนี้และมากกว่า 0 จบโดเมนไม่ยากใช่ไหมถ้าจับมาบวกกันแล้วก็อ๋อ r บวก s เนาะตำแหน่งที่ 1 ก็จับมาบวกกัน ตำแหน่งที่ 2 ก็จับมาบวกกัน ตำแหน่งที่ 3 ก็จับมาบวกกัน
อืม
โดเมนของ r บวก s ก็คือเอามาคิดเลขนั่นแหละว่ามีตัวไหนที่เป็นไปไม่ได้มั้งเราก็รู้อยู่แล้วล่ะว่ามันก็คือโดเมนของตัวนี้เนาะใช่ไหมเพราะตัวนี้เป็นจำนวนจริง ถ้าจับมาลบกันก็เหมือนที่เราเคยทำอ่ะ 3r เราก็คือเอา 3 คูณเข้าไปใน r ก็คูณทั้งหมด ลบ 2s ก็เอา 2 คูณเข้าไปใน s แล้วก็จับมาลบกันเหมือนที่เราเคยทำ dot กันก็ dot เหมือนที่เคยทำ cross กันก็ cross เหมือนที่เราเคยทำโอเคไหม
อืม
โอเค นี่ก็ไม่มีอะไรมาก ถัดมาเราก็มาดูว่าเราสามารถหาลิมิตได้
ลิมิต
ลิมิต
หาไม่ได้
ถ้าเราใส่ลิมิตตัวนี้เข้าไป เราก็เหมือนกระจายลิมิตเข้าตำแหน่งที่ 1 กระจายลิมิตเข้าตำแหน่งที่ 2 กระจายลิมิตเข้าตำแหน่งที่ 3 จบ โอเคปะจบแล้ว เราก็หาได้ ทางซ้ายหาได้ ทางขวาก็หาได้ ทำเหมือนที่เราเคยทำปกติเลย หาต่อเนื่อง ต่อเนื่องก็ทำเหมือนเดิม ทำยังไง ต่อเนื่องสมัยที่เราเรียนแคลหนึ่งเราบอกว่าจะต่อเนื่องก็ต่อเมื่อ
F A ก็ซ้ายขวา
ซ้ายขวาเท่ากัน แล้วก็เท่ากับจุดใช่ปะ
อืม
เราก็มาดูแต่ละตำแหน่ง ตำแหน่งที่ 1 ต่อเนื่องไหม ตำแหน่งที่ 2 ต่อเนื่องไหม ตำแหน่งที่ 3 ต่อเนื่องไหม ถ้า 1 2 3 ต่อเนื่อง แปลว่าจุดมันก็
ต่อเนื่อง
ต่อเนื่อง จบ เป็นไง เหมือนเดิมที่เคยเรียนใช่ไหมเหมือนเดิมที่เคยเรียน หาลิมิตและ จากนิยามของลิมิต นำไปสู่การ diff ได้ใช่ป่ะถ้ามีลิมิตแปลว่า diff ได้ไหม
ได้
diff ได้ อ่ะเราก็ diff ได้
การเปลี่ยนแปลง
จบ diff ตัวนี้ปั๊บก็เหมือน diff ตัวที่1 diff ตัวที่2 diff ตัวที่3 diff ได้อะไรได้อีก
อินทิเกรต
integrate ได้ integrate ได้ นี่ ก็ integrate ได้ ฟึบ integrate rt ก็คือเหมือน integrate ตัวที่1 integrate ตัวที่2 integrate ตัวที่3อ่ะแต่มาดูสมบัติเพิ่มเติมนิดหน่อยดีกว่า สมบัติของการ diff เราก็ทำเหมือนเดิมเลยเหมือนที่เราเคยทำ diff ค่าคงที่ดึงค่าคงที่ออกมาได้ใช่ไหม diff กระจายในบวกหรือลบได้
อืม
อ่ะถ้าคูณกันเราทำยังไง อ่ะถ้า dot กันก่อน dot กับ cross ก็เหมือนคูณใช่ไหม ก็ หน้า diff หลัง บวก
หลัง
หลัง diff หน้า
ปิดหน้า
cross กันก็ หน้า diff หลังบวก
หลัง
หลัง diff หน้าแต่ว่าเป็น
หลัง
cross
คอส
อ่ะไอ้นี่เป็น dot ก็ dot เห็นไหม
อืม
ตัวนี้ dot กันก็หน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้า เพราะฉะนั้นสูตรเหมือนเดิมไหม
อืมเลย
เหมือนเดิม แต่เรามี ตัวนี้ที่ควรจำนิดนึงเพราะเดี๋ยวเราจะไปใช้ต่อนั่นก็คือเราบอกว่า ถ้าเกิดว่า เวกเตอร์ใดเวกเตอร์หนึ่งของเราอ่ะมีขนาด เป็นค่าคงที่ แล้ว
เพราะว่าถ้าได้รายเดือนคุณจะรู้ตั้งแต่ที่แรก
ตัวนี้
กลับก่อนนะ
เอากลับแล้วเหรอบ๊ายบาย
ไปนอนไม่ไหวแล้ว
แล้ว rt
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะเมียบ
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บเดี๋ยวเขาก็จุ๊บอีกหรอก
อืมพอเขาจุ๊บก็มาฟ้อง
เออ
rt คูณกับ r prime t จะเท่ากับ0ส่งผลให้อะไร ส่งผลให้ นี่เลย rt ตั้งฉากกับ r prime t
ถ้าตั้งฉากก็ต้อง
ตัวนี้ต้องจำ ถ้าเกิดว่าขนาดเป็นค่าคงตัวปั๊บ rt กับ r prime t จะ
ตั้งฉากกัน
ตั้งฉากกัน โอเคนะ
ค่าคงตัวนี่คือออกมาเป็นตัวเลขเหรอ
ตัวเลขใช่ ขนาดเป็นตัวเลขและไม่อยู่ในรูปตัวแปรแล้ว โอเค อ่ะอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนี่ย อันนี้เขาก็โชว์ให้เราดูว่า อ๋อ จับ cross กันใช่ไหมก็ใส่ i j k cross ออกมาหาได้ จับคูณกัน จับ diff ก็เหมือนที่เราเคยทำ diff ปกติ คูณปกติ โอเคเนาะ
แล้วต้องจำสูตรใช่ไหม
ฮะ
ก็เคยรู้
ต้องจำไหมอ่ะ สูตรเดิมอ่ะ
จำ pattern
เออ จำ pattern เนาะ ไปดูเฉยๆเป็นตัวอย่างไม่มีอะไร integrate ก็เหมือนเดิม สมบัติของการ integrate เราก็เคยเรียนมาแล้ว มีค่าคงที่ใช่ไหม ดึงค่าคงที่ออกมาได้
อืม
integrate กระจายในบวกหรือลบได้ ใช่ไหม เออ
แกตีหัวฉันให้หน่อย
ถ้า c เป็นเวกเตอร์ค่าคงตัว แปลว่าอะไร เป็นเวกเตอร์ค่าคงตัวก็เหมือนเป็นค่าคงที่
ค่ะ
ค่าคงที่ก็ดึงออกมาด้านนอกได้
โอเค
โอเคปะเนี่ยถ้า c เป็นค่าคงที่ก็ดึงค่าคงที่ออกมาด้านนอกได้
โอ้
แล้วก็อ่ะการต่อเนื่องกันก็บอกว่า a ถึง b ก็เหมือน a ถึง l แล้วก็ l ถึง b
L ถึง B
ก็ยังคงทำได้ สมบัติการอินทิเกรตที่เคยทำได้ก็ยังทำได้ โอเคปะโอเคไหม
คำถามซึ่งไร้คนตอบ
ก็ไม่มีอะไร
โอเคก็ได้
ตัวนี้ก็ทฤษฎีบทหลักมูล diff ของ integrate จำได้ไหม ก็ใส่ x เข้ามาตัวนี้ เนี่ยก็ไม่มีอะไรอ่ะใส่จำกัดเขต จำกัดเขตก็ใส่ตัวแรก rx
แทนค่ะ
rx ลบ rc ตัวนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไร
แล้วเอาวันนี้ไปทำอะไรอ่ะ
ฮะ เดี๋ยวเราจะเอาไปสร้างสิ่งที่สำคัญ อันนี้คือเบสิกก่อนเราแค่จะบอกว่า
สิ่งที่สำคัญ
ตัวของฟังก์ชันค่าเวกเตอร์เนี่ย หาลิมิตได้นะ diff ได้นะ integrate ได้นะ โอเคไหม บวกลบกันได้นะ จะเอาไปทำอะไร มาดูอันนี้กันดีกว่า สตาร์ทที่ 4.5 อันนี้คือสิ่งที่เรากำลังจะเข้าสู่การบทเนื้อหาของเรา เราบอกว่าเรามี
อ้าวแล้วที่พูดมาทั้งหมดอ่ะ
เป็นการปูไง
อันนั้นพื้นฐาน
เป็นการปูพื้นฐาน
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เอ้ย มันต้องจำไหมอะ diff ได้
ตาม
integrate ได้ หาลิมิตได้ หาต่อเนื่องได้ บวกลบกันได้ คูณกันได้ cross กันได้ dot กันได้ เหล่านี้เราเคยทำแล้ว โอเคปะเคย cross ยังไงก็ cross อย่างนั้น เคย dot ยังไงก็ cross อย่างนั้น
People
เคย diff ยังไงก็ diff อย่างนั้น โอเคเนาะ
แล้วผมเลือกที่จะไม่โอเคได้ปะล่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้
อืม
สิ่งที่เราจะมาสนใจ เรามาสนใจตัวนี้ดีกว่า อันนี้แค่แทนจุดเฉยๆ
แก
ไม่มีปัญหาอะไร ก็ใส่จุดปึ๊บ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 ลงไป ไร้สาระ
อืม
สาระของเราอยู่ตรงนี้ว่า จุดเริ่มต้นคืออันนี้ เวกเตอร์ความเร็วเฉลี่ย เวกเตอร์ความเร็ว ถ้าสมัยเราเรียนฟิสิกส์ เราบอกว่าถ้าเรามีระยะทาง s เราทำยังไงถึงจะได้ความเร็วนะ
ดิฟครั้งที่หนึ่ง
diff ใช่ไหม d by dx diff ได้ v
V
diff v จะได้อะไร
อัตราเร็ว
a ถูกป่ะ อัตราเร็วความเร่ง
ความเร่ง
โอเค อัตราเร่งเนาะ อันนี้ก็เหมือนกัน สมการที่เขาให้ rt ตัวเนี้ยเสมือนว่าให้การเคลื่อนที่ให้
Is
s มา
อืม
เสมือนว่าเขาจะให้ s มา โอเคปะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากได้ v ทำยังไง
ดิฟหนึ่งครั้ง
ก็ diff r ได้ v
V
ตัวนี้จะเป็นความเร็ว
ความเร็ว
ความเร็วเป็นเวกเตอร์ โอเคไหมเพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นเวกเตอร์
อืม
แต่อัตราเร็วเป็นสเกลาร์ใส่อะไร
ใส่ absolute
ขนาด
ขนาด
หาขนาดของ v ก็กลายเป็นอัตราเร็ว
อัตราเร็ว
โอเคนะ diff r ได้ v เป็นเวกเตอร์นี่คือความเร็ว อยากได้อัตราเร็วเอา v ไปใส่ขนาดเรียกอัตราเร็ว โอเคไหม เรียบร้อย
หน้าไหน เดี๋ยว
ถัดมาถ้า diff v อ่ะ diff v ได้
ดิฟวีได้ความเร่ง
a ได้ความเร่ง เป็นเวกเตอร์นี่คือความเร่ง อยากได้อัตราเร่งใส่
ขนาด
ขนาดเข้าไป จบ ได้อัตราเร่ง เหมือนเดิมที่เคยเรียน diff a ได้ v diff เอ้ย diff s ได้
ดิฟ
v diff v ได้ a อ่ะ
ดิฟวีได้ A
เหมือนที่เคยเรียน
ค่ะ
โอเคไหม
ค่ะ
อยากได้ณจุดไหน อยากได้จุดพายส่วน2ก็เอาพายส่วน2ใส่เข้าไป จบ
มันถึงแทนลงไปในนี้เลยเหรอ
แทนลงใน t ได้เลย
โอเคโอเคโอเคเอะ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 
อันนี้ก็เป็นสูตรที่ต้องจำเพิ่มขึ้นมานิดหนึ่งแล้วกัน แต่จำไม่ยาก ก็คือ L เนี่ย ความยาวเส้นโค้งเนี่ย ก็จะใส่ตั้งแต่ integrate a ถึง b ของขนาด r prime t dt อ่ะ ตัวนี้ก็จำนิดหน่อย อยากได้ตั้งแต่ a ถึง b ก็ integrate ตั้งแต่ a ถึง b ขนาด r prime t dt จำนิดนึง ไม่รู้จะออกไหม โอเค ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร ก็พูดไป เส้นโค้งเรียบ เส้นโค้งไม่เรียบ ก็คือการที่บอกว่า มันเหมือนแบบ มันไหลกันไหมอะ นึกออกปะเนี่ย ตัวเนี้ยวิ่งมา
ไหล
ไหล อันเนี้ยเรียบ ตัวนี้ก็มีจุดนี้ไม่เรียบ
ไม่เรียก
ประมาณนั้น ตรงนี้แหละสำคัญมาก 4.6.2 4.6.2 บอกว่าถ้าเรามีเวกเตอร์อันหนึ่ง ซึ่งอันเนี้ยก็คือ rt โอเคปะ นี่คือเวกเตอร์
อืม
rt ของเรา ถ้าเรา diff 1ครั้ง เราจะได้เส้นสัมผัส
เส้น อ๋อใช่
diff rt ปั๊บ
ดิ
ได้เส้นสัมผัสสีเขียวตัวนี้
อยู่ไหนเนาะ
ฟืบนี่ ได้เส้นสัมผัส แต่ว่าสิ่งที่เราจะทำคือมันยังไม่ใช่1หน่วยใช่ไหม
ใช่
เราจะทำมันเป็น1หน่วย เพราะฉะนั้นเราก็คือ
ใส่ขนาด
ใส่แดงก่อน t เวกเตอร์ t นี่นะ ก็จะเท่ากับ r prime t อ๋อ แกยังไม่1หน่วยใช่ไหม ใส่ขนาด r prime t เข้าไป
อืม
และนี่คือเส้นสัมผัสที่มีขนาด1หน่วย เราเรียกมันว่าเส้นสัมผัสหน่วย
เส้น
เส้นสัมผัสหน่วย โอเคปะ จบ อันนี้อันที่1 สิ่งที่เราทำได้ ได้ t นะ diff r ได้ t ได้เส้นสัมผัส ใช่ไหม อย่างที่2 diff t diff t diff t ตัวนี้
ได้ n
เราจะได้ด้านบนได้
normal vector มันคือ
n
normal vector ไหม
ไม่เชิงดีกว่า ไม่เชิง ทำไมมันถึงได้เส้นที่ตั้งฉาก เพราะด้านตรงนี้เราไฮไลท์ไว้แล้ว เราไฮไลท์ไว้ว่าอะไร
สองเส้นทำวง
ถ้ามันมีขนาดคงตัว มันจะตั้งฉากกัน แล้วเมื่อกี้ t ของเราอ่ะ มีขนาดกี่หน่วยนะ
หนึ่งหน่วย
1 หน่วย มีค่าคงตัวไหม
มี
คงตัว เพราะฉะนั้น diff t ก็เลยได้ตัวที่ตั้งฉากกับ t โอเคนะ และเราเรียกอันนั้นว่า n
n
เราเรียกว่า n diff t ได้ n ใส่สีฟ้าดีกว่าจะได้เหมือนหนังสือ ปึ๊บ
ได้ n
แต่ n ของเราเราอยากได้กี่หน่วย
หนึ่งหน่วยหารขนาด
1 หน่วย เพราะฉะนั้น n ของเราก็จะเท่ากับ t prime หารด้วยขนาดของ t โอเค ได้แล้ว และเราเรียกตัวนี้ว่าเวกเตอร์แนวฉาก1หน่วย
โอ้
หรือว่าเวกเตอร์แนวฉากมุขสำคัญก็ได้
มุกค่ะสำคัญ
โอเคเนาะ ได้แล้ว ได้2ตัว ตอนนี้เราได้2ตัวแล้ว ตัวที่3 สิ่งที่เราอยากได้ก็คือ คุ้นๆไหม ถ้าเรามี2ตัว เราอยากได้เวกเตอร์ที่ตั้งฉากกับทั้ง2ตัว ทำยังไงดี
ดิ
จับ2อันนี้มา
ออกมา cross กัน
cross กัน ดีมาก และเราจะเรียกตัวที่ cross กันนี้ว่า b boy b boy
มันจะทำอะไรกันนักหนาวะ
ไม่มีกราฟสวยๆแล้วนี่ไง
จริงต่างคนต่างอยู่ไม่ได้หรือไง
b boy
ใช่ไหมล่ะ
เรียกว่าเวกเตอร์แนวฉากคู่ เพราะอะไร ตั้งฉากกับทั้ง2เวกเตอร์ไง ฉาก2ตัว ฉากคู่ โอเคปะ
เส้นแรกก็คือเกิดเส้นสัมผัสตัว T ขึ้นมาก่อน diff หนึ่งครั้งเกิดเป็นเส้นที่ว่า ที่มันตั้งฉากกับ t แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็คือตัว
ตั้งฉากกับ t
b ก็คือตั้งฉากทั้ง t ทั้ง n
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเนื่องจากมันตั้งฉากทั้ง t ทั้ง n เราก็บอกว่า b ก็เลยเกิดจากอะไร t cross
t cross
n
n
ได้แล้ว เรียกว่าเวกเตอร์แนวฉากคู่
โหแล้วก็เอาไปทำ ijk อันนั้นเหรอหาเด็ดเหรอ ไอ
ใช่ใช่ถูกต้อง cross กันก็ใส่ i j k ใส่ t เข้าไป ใส่ n เข้าไป หาออกมาปั๊บ ก็จะได้ก้อนออกมา ตัวนั้นก็คือเวกเตอร์ b โอเคปะหรือว่าเวกเตอร์แนวฉากคู่
ที่ตั้งฉากทั้ง n และ t
ถูกต้อง
อืม
โอเคนะ ทวนชื่อ 3 เวกเตอร์ มีเส้นตรง 1 เส้น
อืม
diff 1 ครั้งได้เส้นสัมผัส
t
t แต่ t ต้องกี่หน่วย
หนึ่งหน่วย
1 หน่วยก็คือ r prime t หาร r prime t ใช่ไหมหารด้วยขนาดเนาะ
อืม
diff t ได้
ได้ n
n diff t ได้ n ตัวนี้ก็คือ t prime แล้วก็อยากได้ 1 หน่วยก็หารด้วยขนาด
ขนาด
โอเคป่ะ
อืม
ถัดมาอยากได้ b b ตั้งฉากทั้งคู่ b ก็เลยเท่ากับเอา t ไป
t
cross
cross กับ n
n โอเค ได้มา 3 เส้นแล้วณจุดนี้ สิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือ เกิดอาการอยากรู้ไง หาเส้นได้ไหมได้เวกเตอร์ 1 หน่วยอะอยากบอกว่าไม่อยากได้แล้วเวกเตอร์สัมผัสอะเวกเตอร์แนวฉาก เวกเตอร์แนวฉากคู่อย่างเงี้ย ถ้าอยากหาเส้นทำเป็นไหม เป็น เรารู้เวกเตอร์ เรารู้จุดใช่ไหม รู้จุดรู้เวกเตอร์ หาเส้นได้ รู้จุดรู้เวกเตอร์ หาเส้นได้ รู้จุดรู้เวกเตอร์ หาเส้นได้ เขาอาจจะทำหาเส้นได้ โอเคปะทำเหมือนกับบทที่ 3 เลยที่เราเคยหาเส้น โอเคไหมเนี่ยเส้นตรงที่ผ่านจุด RT ขนานกับ BT เรียกเส้นแนวฉากคู่ เพราะ B คืออะไร
B คือ
เวกเตอร์แนวฉาก มีจุดมีเวกเตอร์ หาเส้นได้ เรียกเส้นแนวฉากคู่ โอเคปะมีจุด แล้วก็ตั้งฉากกับ T
มีจุดตั้งฉากกับ t คือตรงไหน
อ๋อ อันนี้เป็นระนาบ อย่าพึ่ง อันนี้เป็นระนาบ เราอาจจะพูดถึงเส้นหลายๆเส้นก็ได้ เส้นสัมผัสอย่างเงี้ย ถ้ามี T มีเส้นตรงก็หาเส้นสัมผัสได้ใช่ไหม จบสร้างเส้นได้ ถัดมาที่อยากจะสร้างก็คือสร้างระนาบ
นั่นนะอ๋ออันนี้ที่เป็น x x อัน
ใช่
x y z อันนั้น
ไม่อยากได้เส้นตรงและอยากได้ระนาบ เราก็บอกว่าณจุดจุดหนึ่งของเราอะ เราจะมี diff ปุ๊บได้ t ใช่ไหม diff t ได้ n t cross n ได้ b เกิด 3 ระนาบขึ้นมา ตามสีเลย 3 สีนี้ เราจะมีชื่อเรียก T คือเส้นสัมผัสใช่ไหม
อืม
N คือเส้นแนวฉากอันแรก เราเรียกตัวนี้ว่าระนาบสัมผัสประชิด โอเคปะ อย่างที่สอง ถ้า B คือเส้นแนวฉากคู่ N คือเส้นอะไร
เส้น
แนวฉาก1หน่วย
แนว
ถูกปะ
อืม
แปลว่าตัวนี้เรียกระนาบแนวฉาก เพราะเกิดจากฉาก2อัน ตัวสุดท้าย ตัวนี้ T คือเส้นสัมผัส อันนี้คือเส้น
ฉาก
ฉากคู่ใช่ไหม
อืม
ก็เลยตั้งชื่อว่าระนาบที่ผ่านเส้นสัมผัสและเส้น
ฉาก
แนวฉากคู่ ออกมา3ระนาบ
N นี่เขาเรียกอะไรนะหนึ่งหน่วย
ฮะ
N อะ ฉากหนึ่งหน่วยเหรอ
เวกเตอร์แนวฉาก1หน่วย
เวกเตอร์ อ๋อเรียกตามชื่อ
ใช่ หรือว่าเวกเตอร์แนวฉากหน่วยมุขสำคัญก็ได้ โอเค
อันนี้เส้นสัมผัสตัว T
ใช่ ถูกต้อง
ออกมาเป็นเส้นสัมผัสประชิด
เราก็เลยได้ออกมา3ระนาบ หาสมการระนาบได้ไหม
อืม
ได้ อ่ะ ดูหน่อยเวกเตอร์สัมผัสประชิดเนี่ย มี t มี n normal vector ของเขาคือ normal คืออะไร
คอสกัน
เวกเตอร์ b ใช่ปะ
อ๋อ อยู่แบบนี้เลยเหรอ
ถูกไหม
อ๋ออ๋อโอเค
เออ normal vector ก็เป็นเวกเตอร์ b
เพราะมันพุ่งตั้งฉากทั้ง T ทั้ง N เหรอ
ใช่ ถูกต้อง อ่ะ มาดูตัวนี้มั่ง เวกเตอร์นี้ ผ่าน t ผ่าน b
N คือ normal vector
normal vector ก็คือ n ใช่ไหม
อ๋อ
ระนาบสีเขียวล่ะ ผ่าน b ผ่าน n normal vector คือ
T
t รู้ normal vector อ้าว ต้องรู้จุดนี้ จุดนี้ไง รู้ไหม
หรือ
รู้ ใช่ป่ะ เรารู้จุดนี้ ใช้จุดนี้ ใช้ normal vector สร้างทั้ง3ระนาบได้ยัง
ได้
ได้แล้ว
ไอ้ที่ว่ามันเป็นสมการ x y z แล้วก็ลบกับจุดใด
ใช่แล้วที่บอกว่า p 0 p dot normal vector เท่ากับ
สักเส้นหนึ่งแล้วก็คูณ normal vector ศูนย์
0 จัดรูปในรูป
โอเค
x บวก y บวก z เท่ากับก้อนอะไรสักก้อนหนึ่ง นั่นเอง จบแล้ว สรุปจบหมดแล้ว ถัดไปเนี่ยก็ ไม่ค่อยมีอะไรแล้ว เราก็อาจจะบอกเพิ่มเติมมานิดหน่อย มีสมการความโค้ง ความโค้งหายังไง ความโค้งคือ kt ก็เอา ตัวนี้ ที่หาขนาดของ เวกเตอร์สัมผัส หารด้วย vt vt ก็เอา r prime t เข้าไป ตัวนี้ไม่มีปัญหา
เดี๋ยวนะขอดูอันนี้หน่อย
จำสูตรเข้าไป
อ๋อ
อันนี้คือเขียนอีกรูปหนึ่งเฉยๆ เพราะว่าตรงนี้มันมีแปะมาแต่ว่ามันไม่ชัด <laughs> ก็เลยเอามาเขียนด้านบนให้มันชัดขึ้นเฉย
อ๋ออันนี้ v ของแกคือเกิดจาก
ๆใช่
r prime t
ถูกไหม ความเร็วก็คือเอา s มา diff diff ก็คือ r prime โอเค
อ๋อในนี้เขาไม่ใช้ s เขาใช้ r ใช่ปะ
ใช่ถูกต้อง
โอเค โอเคปะ
อ่ะ หาความโค้งได้ รัศมีความโค้งก็คือ1ส่วนความโค้ง ความโค้งคือ kt รัศมีคือ1ส่วน kt จบ อันนี้ก็จำสูตรไป แล้วก็มีการบิด การบิดก็ไม่มีอะไรก็ไป จำสูตรตัวนี้ จำสูตรแล้วก็แทนตอบจบ แล้วก็เป็นอันจบบทที่4เรียบร้อย
จบง่ายหน่อย อัพเลย
โอเค